อย่าหักโหม นี่คือคำแนะนำที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ แต่มันเป็นคำแนะนำที่ดีจริงป่ะ ถ้ามีโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตอะคุณจะเลือกอะไร ระหว่างการทำแบบสบายๆ หรือคุณจะหักโหมให้คว้าโอกาสนั้นมา ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ดูคลิปนี้ให้จบจะสอนวิธีพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานแบบ step by step ที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าและเติบโตแบบไม่เสียสุขภาพ ลองนึกภาพดูถ้าชีวิตเราตกอยู่ในจุดลำบากเหมือนกำลังจมน้ำ คนที่มีน้ำหนักของภาระเยอะก็มักจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้รอดรวมทั้งการหักโหม ต่างจากคนที่อยู่บนห่วงยางที่อาจจะบอกว่าไม่ต้องหักโหมก็ได้ คนเราเนี่ยจะตัดสินคำว่าหักโหมยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองชีวิตด้วย คนที่มองชีวิตเป็นเกมแบบ zero sum ที่ถ้ามีผู้ชนะที่ได้รางวัลเนี่ยก็ต้องมีผู้แพ้ที่ไม่ได้อะไรเลย ก็อาจจะมีมุมมองต่างจากคนที่มองว่าโลกเนี่ยมีชัยชนะและรางวัลมากพอที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนได้ บางคนอาจจะสามารถสร้างความสุขจากปัจจัยภายในได้ทำให้ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร แต่โลกของหลายๆคนเนี่ยมันก็มีการแข่งขันที่โหดร้ายและรางวัลก็มีจำกัด ในการแข่งกีฬาเหรียญทองก็มีแค่เหรียญเดียว ในชีวิตการทำงานบางทีตำแหน่งหรือโอกาสดีๆเขาก็เลือกเอาแค่คนเดียว ถ้าคุณเห็นโอกาสดีๆในชีวิต แต่รู้ว่ามีเวลาจำกัดและคนมากมายที่อยากได้สิ่งเดียวกัน คุณจะเลือกอะไรระหว่างการหักโหมเพื่อให้ได้มันมา หรือว่าคุณจะค่อยๆเดิน คำว่าอย่าหักโหมเนี่ยเป็นคำแนะนำที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เหตุผลแรกคือแนะนำไปคนที่อยากจะหักโหมเขาก็หักโหมอยู่ดี เหตุผลที่ 2 คือผมคิดว่าการหักโหมเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง แทนที่จะบอกว่าอย่าไปใช้เครื่องมือนี้ สู้เราสอนวิธีใช้เครื่องมือน่าจะดีกว่า แต่ก็มีอีกค่านิยมหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วย คือการคิดว่าทำเยอะๆแล้วจะได้ผลเยอะ เพราะนอกจากเราจะ work hard เราควรจะ work smart หรือว่าทำงานอย่างฉลาดด้วย เราควรจะมุ่งเน้นให้สร้างผลลัพธ์ได้เยอะขึ้นในเวลาที่น้อยลง สิ่งนี้เรียกว่าความมีประสิทธิภาพ นี่คือส่วนผสมที่สำคัญที่จะทำให้การหักโหมของเราเนี่ยมันมีความหมายและก็คุ้มค่ากว่าเดิม ไม่ใช่ทำเยอะๆจนป่วย การที่เราจะพัฒนาตัวเองได้เนี่ยมันก็ต้องมีการก้าวข้ามขีดจำกัด เพื่อบังคับให้ร่างกายต้องปรับตัว การหักโหมในระยะสั้นๆ มันเป็นการกระตุ้นให้เราออกจากจุดที่สบายหรือที่เรียกว่า comfort zone สิ่งที่สำคัญคือการผลักดันตัวเองและพักผ่อนอย่างเป็นระบบ เพราะถ้าเราหักโหมติดต่อกันนานๆ โดยไม่พักผ่อนเลย มันสามารถเกิดผลเสียต่อร่างกายได้ ปัญหาสุขภาพที่มาจากการหักโหมมันไม่ได้มาจากการทำเยอะๆเพียงอย่างเดียว แต่มันมาเป็นคอมโบระหว่างการใช้ร่างกายหนักเกิดความเครียดและร่างกายรับมือกับความเครียดไม่ไหว เพราะว่าเราไม่ได้จัดโปรแกรมให้ตัวเองได้พัก ผลกระทบของความหักโหมเนี่ยอยู่ในโลกของชีววิทยา ดังนั้นเราสามารถใช้วิทยาศาสตร์ในการจัดโปรแกรมให้เราหักโหมอย่างฉลาดได้ มาดูวิธีการทำแบบ step by step กัน step ที่ 1 คือต้องจัดลำดับความสำคัญให้เราได้พักผ่อน ไม่ว่าเราอยากจะหักโหมแค่ไหนก็ควรต้องให้ความสำคัญกับการนอน เพราะไม่งั้นเราจะหักโหมได้แค่แป๊บเดียว แล้วจะป่วยซะก่อน การนอนหลับคือการพักผ่อนขั้นพื้นฐานที่เราต่อรองไม่ได้ แต่ถ้าเราทำงานเป็นกะก็ต้องปรับสภาพแวดล้อมให้เวลานอนเรามีคุณภาพมากขึ้น ถ้าเราทำงานลากยาวเนี่ยก็อาจจะต้องมีการจัดเวลาให้ได้งีบระหว่างวัน แต่ถ้าเราทำงานลากยาวตลอด อันนี้ก็ต้องตั้งคำถามกับขั้นตอนการทำงานของเราว่ามีประสิทธิภาพไหม step ที่ 2 คือการพัฒนากระบวนการทำงาน ลองนึกภาพดูคนที่ใช้ขวานทื่อๆตัดต้นไม้วันละ 10 ชั่วโมงจนมือพอง กับอีกคนนึงเนี่ยที่ลับขวาน 4 ชั่วโมง นอนพักกินอาหารให้ดี 1 ชั่วโมง แล้วไปตัดต้นไม้อีก 5 ชั่วโมง ผลที่ได้ก็ออกมาต่างกัน ทั้งที่ใช้เวลาทำงานเท่ากัน ไหนๆเราจะหักโหมทั้งทีเนี่ยทำให้มันได้ผลคุ้มค่าหน่อย การพัฒนากระบวนการทำงานเรียกว่า process optimization ลองสังเกตตัวเองดูว่าใน 1 ชั่วโมงที่เราทำงานเนี่ยกำลังเสียเวลาไปกับงานที่ใช้เวลาเยอะไม่สำคัญ หรือว่างานที่ยังไม่เร่งด่วนหรือเปล่า ลองจดบันทึกไว้ว่าการทำงานในแต่ละวันของเราเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างที่เราตัดออกหรือว่าพัฒนาได้ มีอะไรที่เราเตรียมเพื่อให้ลดเวลาการทำงานของครั้งต่อๆไปได้ มีอะไรที่เราทำครั้งเดียวและใช้ซ้ำได้บ่อยๆ เช่นการสร้างอะไรบางอย่างเป็น template เป็นต้น การปรับแต่ละข้อเนี่ยมันอาจจะช่วยลดเวลาการทำงานได้ข้อละ 5-10 นาที แต่พอมันรวมๆกันเนี่ยมันทำให้เราทำงานบางอย่างที่ใช้เวลา 5 ชั่วโมง เสร็จภายในชั่วโมงเดียว นี่แหละคือการลับขวานให้คม รู้ไหมครับว่าผมใช้เทคนิคนี้เหลากระบวนการการทำคลิปให้คมจนผมสามารถผลิตคลิปต่างๆของช่องนี้ได้เร็วขึ้น และเหลือเวลาไปออกกำลังกายมากกว่าเดิม step ที่ 3 คือการเติมพลังอย่าละเลยการกิน เพราะการทำงานหนักเลิกงานดึก และจะกินแต่บะหมี่ถ้วยผัดกะเพราเนี่ยไม่ค่อยดีต่ออนาคตของร่างกายเราเท่าไหร่ เพราะคุณจะขาดสารอาหาร อย่าไปโทษอาหารแปรรูปนะครับ ปัญหามันไม่ได้มาจากตรงนั้น ผมก็ชอบกินมาม่าแล้วก็กินบ่อยด้วย เพียงแต่มื้ออื่นๆเนี่ยผมกินผักผลไม้เนื้อสัตว์ไม่ติดมันและดื่มน้ำเยอะๆจำไว้ว่ายิ่งเราหักโหมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องเพิ่มอาหารดีๆให้ร่างกายและสมองได้มีแรงและพักฟื้นตัวทัน ผมอยากให้ทุกคนมองการหักโหมเป็นอาวุธลับอันหนึ่งที่เราสามารถดึงมาใช้ได้ แต่มันก็ต้องมีการฝึกฝนใช้งานให้คล่องและเหลาให้คม ช่องฟ้าใส 1986 เนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะเอามาเชื่อมโยงให้ฟัง ถ้าชอบเทคนิคพัฒนาตัวเองที่เชื่อมโยงวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาและ framework เจ๋งๆของสากลเข้าด้วยกันเนี่ย กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ